ก็มีข่าวนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตลาดบางบอนหลังมี สสคนหนึ่งเขาบอกว่า ตลาดบางบอนในปัจจุบันนี้มีแต่คนพม่าเป็นเจ้าของกิจการมีแต่ภาษาพม่าติดตามตลาด ถ้าคนไทยไปนี่ก็เสี่ยงที่จะ โดนนี่นั่น เจ้าที่เขาก็ไปตรวจสอบตรวจสอบแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เจออะไร เขาไม่เจออะไรแล้วเจ้าของร้านก็ออกมาสืบอบบางคนก็ออกมาบอกว่า คือจ้างคนแรงงานต่างด้าวนี่ไว้ ทำงานให้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่านะ ถ้าหากคุณ เวลาจะไปตรวจสอบอะไรโอ้โหต้องจัดพิธีรีตองตัดริบบิ้นไปตรวจสอบจ้างมันก็ไม่เจอหรอกจ้างมันก็ไม่เจอเชื่อผมสิ ถ้าจะไปตรวจสอบให้ไปแบบเงียบๆไม่ต้องไปออกสื่อไม่ต้องไปเอาอะไรไม่ต้องอยากจะเอาหน้าว่าเจ้าหน้าที่ทำจริงไม่ต้องการ โน่นนี่นั่น ไปเลยไปตรวจสอบเลย ไม่ต้องออกสื่อ คุณเจอแน่ คุณเจอแน่ แล้วก็ผมไปเห็น ใน TikTok ช่องหนึ่งอะ ตรงเขตไหนก็ไม่รู้นะ ป้ายขึ้นสะพานอะสะพานที่มันชำรุดหรืออะไรเลยเนี่ย เขาก็ติดเป็นภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาพม่า เป็นภาษาต่างด้าวอะ ที่นี่ประเทศไทยนะแทนที่จะติดภาษาไทยกลับไปติดภาษาต่างประเทศหมายความว่ายังไงโอ้ผมลืมไป สงสัยผู้รับเหมาเป็นคนพม่าหรือเป็นคน เขมรก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ได้มาโจมตีไม่ได้มา ว่าใคร คือตอนนี้อ่ะ ต่างด้าวเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็โมแต่โต้เถียงกัน ไม่มาตรวจสอบเลย อาศัยว่าผ่านไปวันๆแค่นั้นอาศัยว่าโน่นนี่นั่น คือต่างด้าวบางคนนะเงินทุนมันเยอะมันก็ให้คนไทยเนี่ยเป็นนอมินีโดยอาศัยชื่อคนไทยเป็นเจ้าของแต่จริงแล้วมันเป็นนอมินี คนต่างด้าวทะลักทะลักเข้ามาไทยแบบจำนวนมากมายมหาศาลเลยแหละตอนนี้นะ จะจะใกล้ๆจะสิบล้านคนแล้วมั้ง ทั้งผิดกฎหมายทั้งถูกกฎหมายอ่ะที่เข้ามานะ ก็ต้องเข้าใจละว่าเจ้าหน้าที่บ้านเรานะมันเป็นยังไงก็ต้องพอจะที่จะเข้าใจ ต่างด้าวเกิดเมืองนี่ก็พอที่จะเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไร คงผมก็คงจะพูดอะไรไปไม่ได้เดี๋ยวก็จะหาโดนว่าฟ้องร้องหมิ่นประมาทอีก แต่ผมอยากจะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเราปล่อยปละละเลยแบบนี้นะ อนาคต ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของคนต่างด้าวหมดแหละยกเว้นธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย ธุรกิจเล็กๆบ้านเช่าหาบเร่แผงลอยร้านขายของชำร้านโน่นนี่นั่น จะกลายเป็นของคนต่างด้าวหมดถ้าไม่มีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่มีการเข้มงวด ถ้ายังมีการปล่อยปละละเลยนี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงหรอก ไม่อยากจะพูดถึงเลยว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง คือผมไม่ตำหนินะว่าใครเป็นรัฐบาลน่ะ ที่ผ่านๆมาทุกรัฐบาลมันก็มีแบบนี้หมดน่ะ เห็นมาหลายรัฐบาลแล้วก็ยังปล่อยปละละเลยเรื่องแบบนี้ ถ้าโน่นนี่นั่นถ้าเราแบบ เข้มอะไรเกินไปก็จะบอกว่า เกรงจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ ก็เลยไม่ได้กล้าทำอะไร เกรงว่าจะกระทบเศรษฐกิจ อะไรโน่นนี่นั่นก็ว่าไป ก็บอกว่างานบางงานนี่คนไทยไม่ทำคนไทยไม่ไม่ไม่อยากทำอะไรก็ว่ากันไป ที่จริงแล้วนะคนไทยเขาทำงานได้หมด แต่ว่าคนที่จะจ้างเขาไม่จ้างคนไทยส่วนใหญ่เขาไปจ้างคนต่างด้าว นะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเล็งเห็นตรงส่วนไหนเขาไปจ้างคนต่างด้าวอันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ แต่อย่าบอกว่าคนไทยเลือกงานคนไทยไม่ได้เลือกงาน แต่ไม่มีใครจ้างก็แค่นั้นนะครับ ปัญหาต่างด้าวมันเยอะจริงๆนะยอมรับว่ามันเยอะจริงๆ